เราปล่อยลอยออกมาแล้วนะครับผมนี่ นี่นะผมโยน skill ไปแล้วหนึ่ง skill นะผมไม่รู้ว่าเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านดูกันอีกทีนะผม skill เขียวๆแบบนี้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมก็ หลังจากผมลงคลิปอ่าคลิปของลิซ่าฮอกอายไปแล้วนะครับผมอ่ะผมก็เลยต้องมาลงคลิปตัวของลอยนะครับผมอ่ะซึ่ง เป็นโคลาโบแขนกลคนแปรธาตุเหมือนกันนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้บอกไว้ว่าถ้าผมรีวิวตัวของลิซ่าแล้วผมต้องรีวิวตัวของลอยนะครับผมเพราะว่ามันอ่าเป็นตัวละครที่คล้ายๆเป็นคู่รักกันนะครับผมในเกม ตอนนี้นะครับผมอ่ะ อ่ะในตัวของลอยนะครับผมอ่ะมีความสามารถอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมอ่ะตัวนี้ชื่อว่ารอยมัสแตงนะครับผมไม่มีธาตุด้วยนะครับผมเป็นสายไหวพริบ คุณดูเลือดนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมดูเลือดเลือดตั้งสิบหกล้านนะผมนี่คือตัวเก่านะผมเก่ามากๆทำไมผมถึงบอกว่าตัวนี้คือตัวที่ทำเลือดสิบล้านได้เป็นตัวแรกของเกมนะผมดูค่า status นะผมอ่ะพลังโจมตีอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะผมพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านนะผมขนาดไม่ max นะผมถ้า max ก็จะประมาณ สามจุดหก ล้านนะผมโอ้โหตัวนี้คือแบบเยอะมากนะผมแต่ก่อนคือ number one เลยนะผมเป็นสายไหวพริบที่มีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะนะผมอ่ะความเร็วในการโจมตีปกติความเร็วในการเคลื่อนที่ปกตินะครับผมตอนนี้ผมใส่เกียร์ประมาณนี้เลือดอยู่ที่สิบหกล้านนะผมอ่ะค่า status ต่างๆ อ่าความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสิบแปดนะผมความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสิบก็เร็วเหมือนกันนะผมตัวนี้ ระยะโจมตีอยู่ที่สองร้อยตัวนี้ไม่ค่อยยืนไกลนะผมอ่ะแล้วก็ เวลาเราทักษะ skill หนึ่ง เก้าวินะผมเวลาเราทักษะ skill สอง หกวินะผมเป็นตัวที่ skill cooldown เร็วอีกแล้วนะผมอ่ะแต่ติดปัญหาหนึ่งอย่างนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้ใช้แร่ค่อนข้างที่เยอะมากนะผมใช้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ด่านที่สามร้อยยี่สิบอีกเช่นเคยนะผมซึ่งเป็นด่านที่ผมชอบทดสอบนะผมอ่ะทำไมผมถึงทดสอบด่านที่สามร้อยยี่สิบนะผมมันใกล้เคียงกับด่านที่ผมชอบเอาไปทดสอบด่านไพมอนนะผมอ่ะซึ่งเป็นด่านตัวของสามร้อยยี่สิบสี่นะผมซึ่งจะมีไพมอนออกมาด้วยนะผมอ่ะ ไปลุยกันที่ด่านที่สามร้อยยี่สิบสามเลยนะผมอ่ะมาดูกันว่าตัวของลอยจะสามารถผ่านด่านนี้แบบชิวๆเหมือนลิซ่าได้ไหมนะผมอ่ะลิซ่าฮอกอายนะผมมามาดูกันว่าตัวของมันจะ ใช้ไล่ไหมนะผมอ่ะใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะผมตัวนี้ค่อนข้างที่ใช้แร่น้อยนะครับผมถ้าใส่เกียร์ลดแร่ไปหนึ่งช่องถ้าใส่สองช่องน่าจะน้อยกว่านี้นะผมอดีตใช้เกียร์ลดแร่ได้แค่ช่องเดียวนะผมอ่ะคือช่องตรงกลางอ่าบางทีก็ไม่มีใครใส่นะผมอ่ะแต่ก่อนก็หายากเหมือนกันอ้าวทีนี้เอาแอเลนมาช่วยนะผมผมก็ขอกดเริ่มใหม่เลยละกันนะผมเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเหมือนคลิปที่แล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวมาเล่นใหม่ดีกว่านะผมอ่ะตัวของร้อยนะผม skill อ่าผมลืมบอก skill ไปนะผม skill มันเป็น skill damage สอง skill นะผมเดี๋ยวเราไปอ่าน skill กันอีกทีนะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูระยะ skill กันก่อนนะผมว่ามันจะไกลหรือมันจะลึกแค่ไหนนะผม ศัตรูด่านนี้ถ้าเอาง่ายๆคือค่อนข้างที่ถึกพอสมควรนะผมแล้วก็ มันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะผมแต่มันก็ค่อนข้างที่โหดพอสมควรนะผมอ่ะแล้วปล่อยลอยออกมาแล้วนะผมนี่ นี่นะผมโยน skill ไปแล้วหนึ่ง skill นะผมไม่รู้ว่าเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านดูกันอีกทีนะผม skill เขียวๆแบบนี้ cooldown skill นะผมหกวิกับเก้าวินะผมนี่จะเห็น skill cooldown หกวิแสดงว่า skill นี้เป็นโอ้นี่นะผม skill เป็นพายุไฟด้วยนะผมค่อนข้างที่สวยงามนะผมนี่ skill cooldown หกวิกับเก้าวิก็ค่อนข้างที่ใช้รัวพอสมควรนะผมอ่ะ ถือว่าเป็นกลุ่ม skill ที่แบบใช้งานได้ โอเคอยู่นะผมนี่ แต่ยืนใกล้ไปหน่อยนะผมแต่ก็ดีที่มีข้อดีตรงที่มีพลังชีวิตค่อนข้างที่เยอะนะผมแต่ก่อนก็ถือว่าเก่งนะผมไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะผมตัวนี้เก่งมากๆเลยนะผม ตัวนี้กับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคู่เทพถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก่อนไม่มีนะผมมันจะมี ทางด้านของเอ็ดเวิร์ดเอลลิกกับอันฟองเซนะผมผมไม่ได้นะผมเอ็ดเวิร์ดเอลลิกคือตัวที่วิ่งไปชนหน้าบ้านคือแบบรวดเร็วมากนะผมตัวนั้นถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นผมดูช่อง อ่าบีเดอะเบิร์ดนะผมบีเดอะเบิร์ด Channel ผมค่อนข้างที่ติดช่องนั้นมากๆนะผมแต่ก่อนแล้วก็ผมก็เปิดได้ตัวของทางด้านของรอยนะผมแต่ บีเดอะเบิร์ดเปิดได้ทางด้านของตัวของเอ็ดเวิร์ดเอลลิกแล้วก็อันฟองเซนะผมผมค่อนข้างที่อิจฉามากๆนะผมแต่ก่อนผมได้แค่สองตัวนี้ถือว่าเป็นคู่จิ้นกันเลยก็ได้นะผมอยู่หน่วยเดียวกันแล้วก็ คล้ายๆว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องประมาณนี้นะผมอ่ะผมก็ค่อนข้างที่ชอบพอสมควรนะผมอ่ะเข้าเนื้อหากันเลยนะผมร้อยก็นี่นะผมประมาณนี้ก็ใช้งานดีนะผมไม่ใช่ว่า ตัวของมันใช้งานไม่ได้นะผมเป็นไหวพริบนะผมมีพลังชีวิตสิบล้านคือแต่ก่อนคือหาตัวเทียบไม่ติดเลยนะผมเพราะว่าไหวพริบแต่ก่อนเลือดแค่สี่ห้าแสนก็ค่อนข้างที่โหดแล้วแต่ตัวนี้ซัดไปเป็นล้านเลยนะผมเป็นสิบล้านเลยนะผมอ่ะแค่พลังชีวิตพื้นฐานก็กินขาดแล้วนะผมอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดผมไม่ได้ใช้บนลีกตำนานนะผมแต่ก่อนผมน่าจะใช้แค่ลีกแชมเปี้ยนนะครับผมแชมเปี้ยนหนึ่งนะผมอ่ะอ่าถ้าเป็นผู้เล่นสมัยนี้อาจจะไม่รู้นะผมว่าลีก พี วี พี นะผมเคยมีลีกแพลตินัม มาก่อนนะผมลีกแพลตินัมลีกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีลีกตำนานที่แบ่งชนชั้นด้วยนะผมลีกค่อนข้างที่มีเยอะนะผมแต่ก่อนแต่ตอนนี้ก็ถูกคัดออกไปเพราะว่าพื้นที่ในตัวเกมนะผมมันค่อนข้างที่ใช้เยอะขึ้น ตัวเกมก็เลยตัดปัญหาโดยที่เอาลีกออกไปนะผมทำให้ทางด้านของพื้นที่ของเกมใช้ลดน้อยลงนั่นเองนะผมอ่ะ ผมว่าตัวของรอยไม่น่าไหวที่สามร้อยอ่า เก้าสิบห้านะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอมาอ่าน skill แป๊บนึงแล้วผมจะไป อ่า คร่าวๆนะผมอธิบายคร่าวๆอีกทีนะผมอ่ะ skill ที่หนึ่งวิชาแปรธาตุอัคคีนะผมน่าจะใช้เปลวไฟอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นตะกี้นะครับผมอ่ะซึ่งใช้เปลวไฟนะผมขึ้นมาสร้างความเสียหาย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะผมขออภัยด้วยสร้างความเสียหายสองร้อยคูณโจมตีทุกๆหนึ่งวินาทีแปดวินาทีเป็น damage แล้วก็ damage พิษนะผมแต่ก่อนจะ hit damage แล้วก็ damage พิษซะส่วนใหญ่นะผมอ่ะ ซึ่งถ้าเอาไปคูณคร่าวๆก็คือสองคูณแปด เหมือนกันนะผมอ่ะก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย เหมือนกันนะผมอ่ะถ้านับ damage คร่าวๆคือ damage นี้จะรวมๆกันอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สองเป็นการโจมตีด้วยระเบิดเพลิงนะผมที่เห็นเมื่อกี้ที่มันโยนอ่ะอะไรแปลกๆนะผมอ่ะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้างความเสียหายสามร้อยของพลังโจมตีทุกๆหนึ่งวินาทีห้าวินะผม อ่าแล้วก็ลด พลังต้านทานทักษะของศัตรูนะผมก็ต้านทานทักษะหรือว่าหลบ skill ก็คล้ายๆกันนะครับผมอ่า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ skill นี้ถ้าคำนวณ damage คร่าวๆ ก็จะได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะผมนับ damage พิษแล้วก็ damage ที่ตีไปด้วยนะผม skill ถือว่าโอเคเลยนะผมแต่ผมไม่รู้ระยะ skill แล้วนะผมเพราะว่าแต่ก่อนก็ระยะ skill ไม่จำเป็นนะผมส่วนมากจะใช้เป็น damage ตัวป่วนแล้วก็ตัวกระเด็นมากกว่านะผมยิ่งมี damage พิษยิ่งดีนะผมแต่ก่อนต้องใส่เกียร์โล่ช่องกลางนะผม เกียร์โล่ช่องกลางแต่ก่อนไม่ได้เพิ่มพลังชีวิตนะผมเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะผมส่วนเกียร์ที่เพิ่มพลังชีวิตจะเป็นทางด้านของหมวกปีกเมฆนะผมอ่าเกียร์เก่าๆถ้าผมจำไม่ผิดผมก็มีอยู่นะผมอย่างเช่นอ่าตัวของกุญแจที่มีค่าหลบ skill แล้วก็เคลื่อนที่ซึ่งไอหลักผมมีนะผมอ่าแต่ผมดันเอาไปย่อยทิ้งนะผมถ้าผมจะไม่ผิดแต่ก่อนมันก็นานแล้วนะผมอ่าซึ่งเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างดีเลยนะผมเคลื่อนที่เจ็ดสิบสองนะผมถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็มีหลบ skill ให้อีกสี่สิบสามเปอร์นะผมแล้วก็มีกันไกลอีกนิดหน่อยนะผมอ่า สำหรับตัวของรอยนะผมผมติดเกียร์อ่ะค่อนข้างที่ใหม่นะผมไม่ใช่เกียร์เก่าๆนะผมอ่ะ ประมาณนี้สำหรับโคลโบแขนกลคนแปรธาตุนะผมเก่งทุกตัวนะผมผมกล้าการันตีเลยว่าเก่งทุกตัวโดยเฉพาะตัวของทางด้านของเอ็ดเวิร์ดเอลลิกกับอันฟงเซจะเก่งเป็นพิเศษมากๆนะผมอ่ะ ตัวของเอ็ดเวิร์ดนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเป็นตัวชนอันดับหนึ่งเลยนะผมซึ่งตำนานไม่ใช้ไม่มีนะผมอ่ะแล้วก็ตัวของจอมโจรคิดก็ผมก็ผมก็ยกให้เป็นอันดับที่สองเหมือนกันนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่ เปิดหมวกเยอะเกินนะผมอ่ะแล้วก็บินโจมตีด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวการใช้งานรอยคร่าวๆนะผมอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ